อมอยู่ในสายกับดิฉันแล้วนะคะ คุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ คุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสลินรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ มาติดตามหน่อยค่ะ เมื่อคืนเห็นราคาทองนี่พุ่งทะลุยืนเหนือ พันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออยซ์ เอ่อ ต่อออนซ์ได้เนี่ยก็คือปัจจัยมาจากอะไรคะคุณคุณแชมป์เมื่อคืน
ครับ มาจาก bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับคุณเตยที่เป็นตัวแทนของดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนมีสัญญาณของการปรับตัวลดลงนะครับทั้งนี้น่าจะมาจากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
การที่ประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลประกาศว่าแม้ว่าเฟดจะมีการทำ คิว อี Tapering ในการประชุมของเดือนพฤศจิกายนแต่ก็จะไม่เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ
ค่ะ
ท่าทีดังกล่าวก็เลยกดให้ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีซึ่งเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องครับการร่วงลงของดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนก็หนุนให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย
ค่ะ
ค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นครับ แต่ถ้าเรามาดูทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัว
อืม
bond yield จริงครับคุณเตยเขาลงมาจากระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่หลุดระดับ หนึ่งจุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันก็เริ่มเห็นการ
ค่ะ
rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างของ bond yield อายุสิบปีอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหกสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้า bond yield สามารถทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่เหนือระดับ หนึ่งจุดหกสอง หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
เราก็มองว่าการขยับขึ้นต่อของทองคำก็อาจจะเป็นไปอย่างจำกัดเหมือนกันครับเพราะว่าการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นในวันอังคารและก็วันพุธหน้าครับดังนั้น
ค่ะ
นักลงทุนก็อาจจะรอผลการประชุมเพื่อใช้เป็น สัญญาณหรือใช้เป็นปัจจัยชี้นำทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ในระยะถัดไปมากกว่าครับ
อืม นะคะ อ่ะ ก็คือติดตามดูการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี กันด้วย แต่แนวโน้มณวันนี้เนี่ย ไอ ไอปัจจัยที่จะต้องมองกันต่อนี่ที่มันจะมีผลต่อราคาทองนี่มีอะไรบ้างอะคะ
ครับ ในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการประชุมของธนาคารกลางขนาดใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางญี่ปุ่นธนาคารกลางยุโรปนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่การประชุมเนี่ยจะส่งผลต่อสกุลเงินของกลุ่มประเทศนั้นๆครับแล้วก็จะเห็นการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงิน
อ่า ค่ะ
ของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆซึ่งมีแนวโน้มที่จะกลับมาคุมเข้มนโยบายการเงินตามธนาคารกลางสหรัฐนะครับเอ่ออย่างไรก็ตามนะครับธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นะครับจะมีการประชุมกันใน
ค่ะ
มีการประกาศในส่วนของ การประชุมหรือผลการประชุมในวันพฤหัสบดีนี้นะครับเป็นวันเดียวกับการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ
ค่ะ
อี ซี บี เลยแต่ดูเหมือนว่าผลการประชุมของทั้งสองธนาคารกลางจะมีความขัดแย้งหรือมีความแตกต่างกันออกไปครับเพราะว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีสัญญาณของการกระเตื้องขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยอดการส่งออกของญี่ปุ่นในเดือนกันยายน ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเกินคาดมีการคาดการณ์ครับว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นน่าจะแสดงถึงความเชื่อมั่นต่อภาวะโดยรวมทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ยังคงตรึงหรือการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบเดิมต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับสัญญาณและท่าทีดังกล่าวน่าจะทำให้เยน
ค่ะ
มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นตามมุมมองเชิงบวกนะครับซึ่ง
ค่ะ
พอเยนแข็งก็น่าจะกลับมากดดันให้ดอลลาร์มีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่กลับไปอ่อนค่าซึ่งเรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำแต่การประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ
อืมอืม
อี ซี บี ครับถ้าเราไปดูท่าทีของคุณคริสตินลากาดประธาน
ค่ะ
อี ซี บี เอ่อเธอเคยมีมุมมองต่อภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในฝั่งยุโรปณปัจจุบันว่าเกิดแค่ชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการจ้างงานหรือว่าต้นทุนทางด้านการผลิตในฝั่งยูโรโซนนะครับดังนั้นถ้าคุณคริสตินลากาดมองว่าเงินเฟ้อเกิด
ค่ะ อืม
เพียงแค่ชั่วคราวแล้วก็ไม่น่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ธนาคารกลางยุโรปอาจจะไม่ได้เร่งขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าเร่งถอนวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกับธนาคารกลางสหรัฐที่มีความกังวลต่อทิศทางเงินเฟ้อนะครับสัญญาณดังกล่าวอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันยูโรแล้วก็กลับไปหนุนดอลลาร์หรือกลับมาส่งผลเชิงลบกับทองคำได้เหมือนกันดังนั้น การประชุมทั้งธนาคารกลางญี่ปุ่นและก็ธนาคารกลางยุโรปนักลงทุนก็รอดูท่าทีครับว่าทั้งสองธนาคารกลางเนี่ยจะมีมุมมองต่อทิศทางเงินเฟ้ออย่างไรต่อเศรษฐกิจภายในกลุ่มประเทศดังกล่าวอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของนโยบายการเงินในอนาคตอย่างไรครับ
ค่ะ อืมก็ถือว่าน่าจับตามองในส่วนของการประชุมใหญ่ของธนาคารใหญ่ของยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เอฟ โอ เอ็ม ซี อี ซี บี อ่า บี โอ เจ ญี่ปุ่นด้วยนะคะอ่าแต่ว่าจริงๆพูดถึงค่าเงินเนี่ยบ้านเรานี่แข็งค่าอันนี้อันนี้ใช่ตัวที่ทำให้วันนี้ไอสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำแล้วคือรอบแรกนี่เหมือนนิ่งๆไปก่อนนะคะแล้วก็เพิ่งมาบวกได้ห้าสิบบาท คือตอนแรกเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้บวกพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะวันนี้เนี่ยสมาคมค้าทองคำนี่น่าจะแบบราคาทองคำน่าจะแบบทะยานไปเลยนะบวกมาเลยแต่ว่ากลายเป็นว่านิ่งๆไปนะคุณแชมป์นี่เป็นเพราะค่าเงินหรือเปล่าคะในบ้านเราเอง
เอ่อ ใช่เลยครับคุณเตยต้องบอกว่า
อืม
ค่าเงินบาทสองวันที่ผ่านมาไม่รวมวันนี้นะครับมีสัญญาณของการแข็งค่าค่อนข้างชัดเจนครับแล้วก็แข็งค่าลงมาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆกับระดับสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้ง่นั้นครับเอ่อ
คะ
YLG ยังมองนะครับว่าถ้าเราไปดูยอดขายสุทธิจากทางฝั่งนักลงทุนต่างชาติที่เมื่อวานมาขายสุทธิทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็มา
อืม
short หรือเปิดสถานะขายในฝั่งตลาด tfex หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ เรามองว่าค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะมีสัญญาณของการแข็งค่าในทิศทางที่ชะลอตัวลงนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ก็น่าจะเห็นสัญญาณของการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของค่าเงินบาทในช่วงสั้นแล้วก็วันนี้เองเนี่ยพอค่าเงินบาทกลับมาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆกับระดับสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์ก็เริ่มเห็นสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าหรือการฟื้นตัวกลับของเงินบาทนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับสามสิบสามบาทสิบหกสตางค์
ค่ะ
อ่อนค่าหรือขยับขึ้นมาประมาณสิบสตางค์นะครับก็
ค่ะ
อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สมาคมค้าทองอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นในส่วนของการประกาศของราคาทองคำแท่ง
อืม
เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศถ้าเงินบาทยังมีการขยับขึ้นแล้วก็ Gold Spot หรือราคาทองคำต่างประเทศเริ่มทรงๆตัวแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงครับ
ค่ะ ถ้าฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะวันนี้แนะนำนักลงทุนอย่างไรดีคะสำหรับ YLG มองยังไง
ครับ
ทิศทาง
ในช่วงสั้นเรามองว่าทองคำมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นครับคุณเตยแต่
ค่ะ
การขยับขึ้นหรือแกปกรอบด้านบนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไกลมากนักแล้วแล้วก็ยังมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันอังคารและก็วันพุธหน้าด้วยนะครับเป็นปัจจัยที่ตลาดยังเฝ้าดูอยู่นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นการลงทุนอาจจะรอจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวและย่อตัวลงมาบ้างค่อยทำการเข้าซื้อครับก็ให้แนวรับ
ค่ะ
Gold Spot หนึ่งเจ็ดเก้าสาม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ
หนึ่งเจ็ด เก้าสาม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ อันนี้ระยะสั้นใช่ไหมคะคุณแชมป์
เป็นระยะสั้นครับคุณเตยถ้าไม่หลุด
อืม ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์ราคาจะยังคงแกว่งอยู่ในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ เราจะเห็นการยกโลและก็ยกไฮขึ้นมาครับในส่วนของกรอบแนวต้านด้านบนเราประเมินเอาไว้ที่บริเวณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นไปบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ก็มีแรงขายสลับกลับลงมาค่อนข้างแรงแต่เนื่องจากกรอบหรือ
อืม
channel เป็นรูปแบบของการเฉียงขึ้นครับเราก็เลยมองว่าถ้าขึ้นไป
ค่ะ
ก็น่าจะมีไฮใหม่เหนือจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะขึ้นไปได้ใกล้ๆกับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เนี่ยเป็นระดับสูงสุดของเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยาซึ่งชนมาสามครั้งหรือสามเดือนแล้วก็ไม่ผ่านนะครับโซนดังกล่าวเนี่ยคิดว่าน่าจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาที่มากขึ้นนะครับทั้งนี้ถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยในส่วนของกรอบแนวรับด้านล่างหรือโซนเข้าซื้อนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ให้ไว้แถวๆประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ถึงสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
สองแปดพัน
บาทต่อบาททองคำ แล้วก็แนวต้านนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของนักลงทุนก็รอติดตามดูประเด็นข่าวด้วยนะคะ โดยเฉพาะการประชุมของธนาคารกลางนะ ทั้งของ อี ซี บี แล้วก็ของทางญี่ปุ่นด้วยนะคะ คุณแชมป์ มีอะไรฝากส่งต่อถึงคุณผู้ฟังบ้างคะท้ายนี้จาก YLG เชิญค่ะ
ครับ ในช่วงนี้นะครับแนะนำว่าให้จับตาสถานการณ์การกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ครับคุณเตยซึ่งถือว่าเป็นประเด็นใหม่นะครับ
ค่ะ
โควิด สิบเก้า มีการกลายพันธุ์ในลักษณะที่มีความซับซ้อนมากขึ้นจากการกลายพันธุ์มาเป็นเดลต้าแล้วตอนนี้ก็เป็นเดลต้าพลัสนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดมีความรุนแรงหรือมีการประกาศเฝ้าระวังจากองค์การอนามัยโลกหรือมีการประกาศว่าเกิดการดื้อยาหรือการต้านของวัคซีนนะครับเรามองว่าประเด็นดังกล่าวน่าจะกลับมาเป็น
อือฮึ
ปัจจัยตัวหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยใหม่ที่น่าจะขับเคลื่อนหรือหนุนราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับดังนั้น
ค่ะ
สถานการณ์เกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังแต่ว่าถ้า สถานการณ์เริ่มคลี่คลายหรือว่าการติดเชื้อเนี่ยไม่ได้รุนแรงแล้วก็วัคซีนยังเอาอยู่นะครับเรามองว่าการคลี่คลายของความวิตกกังวลดังกล่าวก็อาจจะสร้างแรงขายสลับกลับลงมายังตัวราคาทองคำในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณแชมป์คะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟัง